สนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo Champ Mocuna Trio Rich and Smooth น้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh
ช่วงที่2สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์นะครับคุณผู้ชมครับช่วงที่2นี้เป็นเรื่องราวของคุณลุงสุภาพสุดยอดคุณพ่อที่มีหลายรายการในบ้านเรานะครับไปทำการถ่ายทอดชีวิตของคุณลุงสุภาพนั้นให้คุณผู้ชมได้ชมกันและในวันนี้คุณลุงสุภาพนั้นก็กลับมาสู้ในรายการจันทร์พันดาวอีกครั้งหนึ่งนี่คือเรื่องราวของคุณลุงสุภาพครับเชิญครับ
หนุ่มอบตหน้าตาไม่หล่อแต่ก็จริงใจ อาสาเข้ามารับใจเป็นตัวแทนให้ชุมชน
สวัสดีครับผมนายสุภาพนามสกุลดานละมาจากอายุ50ปีอาชีพเก็บของเก่าผมเป็นไตวายมา4ปีแล้วครับผมเมื่อ4ปีที่แล้วนะครับนะผมเป็นนิ่วในไตอาการมันจะปวดท้องครับไปหาหมอเขาแนะนำให้ผ่าตัดก็ไปผ่ามาข้างหนึ่ง แต่อาการก็ไม่ดีขึ้นอยู่ไปอยู่มาประมาณ 3-4 ปี ไตก็วายทั้งหมดเลยหมอบอกให้มีอยู่3ทางให้เลือก1เปลี่ยนไต2ล้างไตทางเส้นเลือด3ล้างไตทางช่องท้อง
การงานดำเนินพ้นผ่านไปได้ด้วยดี แต่เรื่องของความรักเหล่านี้ไม่ผ่านสักทีสาวเมื่อ
ถ้าคุณลุงสุภาพ สามารถพูดกับภรรยาได้อยากจะพูดอะไรครับ
ก็บอกว่าหนิงเอ้ย วันนี้มาร้องเพลงเด้อถ้ายังดูอยู่ ก็ขอให้ส่งกำลังใจให้ด้วย มาไม่มาก็ไม่เป็นไรแต่ว่ามีเบอร์โทรศัพท์ก็ เขียนส่งมาให้ด้วยเวลาเป็นไรไปก็ได้โทรไปหามาดูแลลูกเด้อ แค่นี้ครับ
ขอบคุณมากนะครับลุง
จะมีบ้างไหมสาวใดสนใจอบต หากมีแล้วจะให้แม่พ่อไปสู่ขอน้องนางแต่ง
ล่าสุดคุณหมอว่ายังไงบ้าง
คุณหมอบอกตอนนี้เลือดก็เริ่มดีขึ้น
ครับ
แต่ก็ยังฉีดยาอยู่
ครับ
ฉีดยาอยู่อาทิตย์ละเข็มฉีดยากระตุ้นเม็ดเลือด
คุณลุงสุภาพได้มองอนาคตของลูกๆของเราไว้ว่ายังไงบ้าง
อยากเห็นลูกเป็นคนดีของสังคมทำความดีเพื่อ ตัวเองและสังคมและประเทศชาติอันนี้หวังที่สุดเลยครับ
ครับ จากการออกอากาศครั้งที่แล้วภรรยาติดต่อมาหรือยังครับ
โทรครับ
ยังไม่โทรมาเลย
ครับ
วันนี้อยากจะบอกอะไรกับเขาอีกสักครั้งไหมครับเขาอาจจะดูอยู่ก็ได้
ก็อยากจะฝากว่า ยังไงก็โทรมาให้กำลังใจลูก โทรมาคุยกับลูกหยุดกินข้าวหรือยัง ลูกนอนหรือยังกินข้าวกับอะไรอะไรอย่างนี้
นั่นก็คือสิ่งที่ความหวังที่อยากจะบอกกับภรรยา
ครับ
ถ้าผมได้เงินรางวัลนะครับผมก็จะเอามาเอาไว้ไปหาหมอไอ้ส่วนหนึ่งก็จะเก็บเอาไว้ให้กับลูกไปไว้เรียนหนังสือพอคนนี้จะทำให้ดีที่สุดนะครับเท่าที่ยังมีชีวิตอยู่
ขอต้อนรับคุณลุงสุภาพดารามาจากหมายเลข 40 ครับ
สวัสดีครับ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 ดีครับ
สวัสดีครับคุณลุงสุภาพครับรู้สึกดีใจมากนะครับเป็นเกียรติมากครับกับทางรายการด้วยที่ได้พูดคุยกับสุดยอดคุณพ่อปีที่แล้วได้รับรางวัลนะครับคุณพ่อดีเด่นนะฮะฟังเรื่องราวของคุณลุงสุภาพผมคิดถึงพ่อผมมากนะฮะเห็นบอกว่ามีเรื่องราวดีๆที่อยากอัปเดตให้เราได้ฟังด้วยอยากจะบอกคุณผู้ชมว่า คุณหมอมีนัดที่จะไปตรวจร่างกาย
ครับ
เล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับ
ก็ ไปหาหมอหมอก็นัด ทำมุลตราซาวด์ในวันที่ 4 กุมภานะครับแล้วก็จะทำใบ
ครับ ครับ
ให้เอาไปให้ที่ศรีนครินทร์เป็นสถานที่ที่จองไต
ครับ
ก็ มีความหวังอยู่ลึกๆนะครับว่า ถ้าเกิดจองแล้วนะครับ ไตบังเอิญคนที่มาบริจาคไตเนี่ยเข้ากับใครไม่ได้มาตรงกับผมก็อาจจะโชคดี
ครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ยิ่งใหญ่หาที่ไหนก็เอามาแทนไม่ได้นั่นคือน้องต้นน้องต้นครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องต้นครับมีอะไรอยากจะบอกคุณพ่อไหมครับในรอบ 50,000 บาทในวันนี้
ผมอยากให้พ่อได้เปลี่ยนไตครับ
ครับ
และอยากให้พ่ออยู่กับผมไปนานๆ พ่อครับสู้ๆนะครับ
ขอบคุณมากครับน้องต้นครับ ทุกครั้งที่เราเจอกัน เราก็ต้องถามเรื่องครอบครัวไม่ถามก็ไม่ได้อีกขออนุญาตนะครับ ภรรยาได้ติดต่อบ้างหรือยังครับ
ตั้งแต่ออกรายการไปก็โทรมาครั้งเดียว
ครั้งนั้นที่บอกที่เล่าให้พวกเราฟังหลังจากนั้นมีโทรมาอีกไหมครับ
ครับ ไม่โทรครับ นอกจากลูกบอกคิดถึงแม่อะไรก็กดไปหาก็รับอยู่ก็บอกว่าเปลี่ยนนะอย่าทิ้งนะเพราะว่าเบอร์นี้เป็นสิ่งสำคัญเถอะ
ครับ
อยู่ในชีวิตว่าตอนนี้มันอยู่ในแบบเส้นได้
ครับ
ครับจะไปวันไหนก็ไม่รู้จะสุดวันไหนก็ไม่รู้อันนี้ก็บอกว่าอย่าทิ้ง
ครับใช้ชีวิตอย่างนี้มาเป็น10
นะครับ
ปีแล้วจะไปอีกสัก10 ปีที่ดูน้องต้นโตไหวไหมครับ
ไหวครับ
ไหวแน่นอนนะในรอบ
ไหวแน่นอน
50,000 นี้คว้าไปให้ได้นะฮะ
ครับ
ถ้าคุณผู้ชมนั้นต้องการเป็นกำลังใจให้พิมพ์หมายเลข 40 ครับและส่ง SMS มาที่ 4777888 นะครับวันนี้ร้องเพลงอะไรครับ
จูบไม่หวานครับ
จูบไม่หวานเชิญครับ
จูบพี่หวานน้อยไปหน่อย พี่บุญน้อยน้องคอยไม่ได้ จางร่างไกลเหมือนคนใจดำ โอ้ดวงใจ รักง่ายทายที พอเสียแล้วเจ้าก็ซ้ำ สุดเจ็บ จำถึงยามยากจน เกลียดคนจูบสาม รอ จูบเขาหวานซึ้งครึงแก้ม แม่เดือนแรมน้องยังแก้มคอย ลืมแล้วรอยรักแรกแหลกลม ก่อนจากมาน้องควรค่าทิ้ง จอยิงเสียหายสิ้นลม หรือดาบคมเงือฟันให้จม ยังดีกว่านี้นะ จูบพี่นี้มัน คงปล่อย เจ้าไม่คอยพี่ก็ไม่ว่า ลืมสัญญาของชายเจ้า ดิน พี่โจรเงินน้องเมินหลบหนี คนมีเขาก็ ไปกิน น้องจากถิ่น เห็นดินยากจน เกลียดคนที่จูบวันวาน
เชิญครับพี่หายครับ
ลุง ร้องดีจังเลยวันนี้ ดูสดใสดูแบบเต็มพลังจังเลยวันนี้ที่ทำได้ดีมากแล้วยังไงก็ขอให้กำลังใจของลุงแบบเนี้ยสร้างกำลังใจให้กับตัวเองไปเรื่อยๆนะลุงนะคุณลุงสุภาพเบอร์40ค่ะคุณผู้ชมคะ
ขอบคุณครับพี่หายครับ มาที่น้องเปรี้ยวนะครับเป็นยังไงบ้าง
คุณลุงคะคุณลุงร้องเพราะมากค่ะ ก็ คือเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็อยากให้คุณลุงมีสุขภาพที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะขอให้ได้เปลี่ยนไตไวๆค่ะ
เช่นกันครับ
ครับขอบคุณมากครับน้องเปรี้ยวครับ พี่ยงครับพี่ยงครับเชิญครับ
โอ้วันนี้คุณสุภาพเนี่ยแค่เห็นเพลงเนี่ยผมก็เครียดแทนแล้วนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
มันสุดมากอะ
เพลงมันปราบเซียนมากเพลงมันยากมากโดยเฉพาะช่วงสูง ก็สูงสุดๆช่วงต่ำก็ต่ำสุดๆแต่วันนี้ต้องบอกว่าคุณสุภาพได้ทำได้เพลงที่สมบูรณ์มาก ดีครับร้องแบบนี้ผมชอบมากๆคนที่ร้องเพลงแบบ จาก inner จากความรู้สึกจากข้างในจริงๆมันทำให้รู้สึกว่าเราฟังแล้วไม่ซีเรียสไม่เครียดยังไงก็แล้วแต่นะครับสุขภาพผมเชื่อเหลือเกินถ้าเราดูแลดีๆอ่ะ ยังไงก็ดีตลอดขอให้หายเร็วๆแล้วก็สู้กับโรคนี้ตลอดไปหมายเลข40ครับคุณสุภาพครับ
ครับ ขอบคุณมากครับพี่ยง พี่บอลครับเชิญครับ
ผมอยากให้คุณลุงสู้ นะฮะ สุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญ
โอ้
สุขภาพคุณลุงเนี่ย
อืม
เท่านั้นที่จะพยุงร่างกายคุณลุงเนี่ยเพื่อดูแลลูกชายคนนี้ของคุณลุง ถึงแม้คุณลุงไม่มีภรรยาอยู่วันนี้ครับคุณลุงมีกำลังใจที่เข้มแข็งสุขภาพนี่คือสิ่งที่สำคัญ
โอ้
ร่างกายต้องดีวันนี้ผมมีประกันมาขายคุณลุง
เฮ้ย
เฮ้อ
จะบ้าเหรอ
จะดีจะอีบ้า
ไม่ดีดิ
อะไรอ่ะ อ๋อโอเค คุณลุง
กำลังจะอินเลยมันจะขายประกันเดี๋ยวตีตายเลย
ผมกำลังจะบอกว่าคุณลุงครับเอาละอันนี้ไม่จองละไม่เอาตลกแล้วนะ ผมขอเป็นกำลังใจให้คุณลุงนะครับ ขอให้คุณลุงมีแรงมานะต่อสู้วันนี้ครับขอให้คุณลุงกำชัยและกำเงิน เพื่อดูแลสุขภาพและลูกชายของคุณลุงครับเป็นกำลังใจครับ
ขอบคุณมากครับพี่บอลครับ
ขอบคุณบอลครับ
เชิญพี่เอกครับเชิญพี่เอก
วันนี้ภาพที่คุณร้องเพลงผมว่าคุณหล่อมาก เพราะว่าร้องเพลงเปรียบเทียบเหมือนชีวิตมันเหมือนกับชีวิตตัวเขาเองไงคือจูบเราคงหวานน้อยไปหน่อยแล้วเขาต้องไปจูบคนอื่นแล้วลูกชายวันนี้น่ารักมาก ผมว่าเขามีความเฉลียวฉลาดของเขาในการที่จะพูดให้กำลังใจพ่อแล้วก็
หล่อด้วย
อย่างไรก็ตามแต่คุณน่ะต้องอยู่ให้ได้อยู่กับมันให้ได้สู้เพื่อให้เห็นความสำเร็จของลูกนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่เอกครับ
ขอบคุณครับพี่ครับ
เชิญครับน้องก๊อฟครับ
วันนี้คุณลุงร้องเพลงเพราะมากครับ คุณลุงร้องเพลงอกหัก แต่ทำให้ผมรู้สึกมีความสุขอะ แล้วก็เห็นคุณลุงสดใสขึ้นจาก VTR ฮะ แล้วก็รวมถึงคุณลุงเป็นลูกผู้ชายตัวจริงฮะ อยู่ในใจผมเลยฮะ ผมจะเอาคุณลุงเป็นแบบอย่างครับ ขอให้คุณลุงประสบความสำเร็จในครั้งนี้ฮะ
ขอบคุณมากครับคุณก๊อฟครับ
ครับผม
คุณผู้ชมครับนี่คือความประทับใจที่เราได้ติดตามเรื่องราวของคุณลุงสุภาพมาโดยตลอดนะครับไม่ว่าเราจะเป็นโรคอะไรก็ตามคิดซะว่าเขาเป็นเพื่อนเราเกิดมาพร้อมกับเราก็อยู่กับเขาไปให้ได้นะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับช่วงนี้พักสักครู่เดียวครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับพี่อ้อยและน้องเมนเด้ผู้ซึ่งเพิ่งชนะไปสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวกลับมาครับ ขอบคุณมากครับ
ผมอยากได้เงินไว้ฟอกไตแล้วเอาไว้ให้ลูกเรียนหนังสือช่วยโหวตให้ผมด้วยนะครับสุภาพหมายเลข40ครับ